นี่ละค่ะเราอยากไปประเทศไหนก็ได้ค่ะอยากไป รัสเซียอังกฤษ ญี่ปุ่น ไปไหนก็ได้มาคืนตรงนี้นะคะ ทางหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ มาถึงแล้วจะไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ มีพี่น้องไหนอยากไปบ้าง แล้วก็ท่านผู้ชมไหนอยากไปบ้าง เดี๋ยวเรากำลังเดินไปหาซื้อตั๋วซะก่อน เขาบอกว่าต้องขึ้นไปข้างบน นี่นะคะ ต้องขึ้นไปข้างบนนะคะ ดูแล้วค่ะ
อุณหภูมิแต่ว่ามันจะเป็นตึก
ยังไม่ถึงเลยค่ะ อยากสังเกตดูข้างล่าง ส่วนตัวนี้อีกครั้งนึงนะคะ เย้ซื้อได้แล้วค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ ราคาเบาๆค่ะ ลงไปเช็คอินอยู่ด้านล่างนะคะ ลงไปเข้าเครื่องค่ะ เนี่ยเขาลองไหนดี ค่ะ ค่อยๆเดินไปเลยๆนะคะ นี่วัฒนธรรมของ ไทยค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราก็ไปหาที่นั่งเพื่อรอ เครื่องบินค่ะ นี่ตัวนี้มองที่ขายกระเป๋า เหมือนกระเป๋าของเราเลย ขายเพชรขายพลอย มีแล้วซื้อแล้วซื้อเมื่อกี้นี่แหละ ราคาสูงมาสั่น สวยๆนะคะมีแต่ของมียี่ห้อ นี่ เมื่อกี้ซื้อลิปสติกหลอดหนึ่ง พันกว่าบาทนั่นนะ เขาให้เวลาเราเดินเลาะเดินช้อปปิ้ง ช้อปปิ้ง
ของสายการบินเมียนมาแอร์เวย์เที่ยวบินที่ แปด เอ็ม สาม
เย็นมาแอดเวย์ก็มี
Myanmar Airways Flight eight M three three four to Yangon.
ฝากช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย